ประมวลกฎหมายอาญา ชื่อมาตรา เฉพาะมาตราที่สำคัญ มาตรา 209 ถึงมาตรา 285/1 ภาค 2 ความผิด ลักษณะ 5 ความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชน มาตรา 209 ถึงมาตรา 216 ลักษณะ 6 ความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดภยันตรายต่อประชาชน มาตรา 217 ถึงมาตรา 237 ลักษณะ 7 ความผิดเกี่ยวกับการปลอมและการแปลง หมวด 1 ความผิดเกี่ยวกับเงินตรา มาตรา 240 ถึงมาตรา 249 หมวด 3 ความผิดเกี่ยวกับเอกสาร มาตรา 264 ถึงมาตรา 268 หมวด 4 ความผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์ มาตรา 269/1 ถึงมาตรา 269/7 ลักษณะ 9 ความผิดเกี่ยวกับเพศ มาตรา 276 ถึงมาตรา 285/1 มาตรา 209 อั้งยี่ มาตรา 210 ซ่องโจร มาตรา 211 ผู้ประชุมในที่ประชุมอั้งยี่หรือซ่องโจร มาตรา 212 ช่วยเหลืออั้งยี่หรือซ่องโจร มาตรา 213 สมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจรได้กระทำความผิดตามความมุ่งหมาย มาตรา 215 มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป มาตรา 216 ไม่เลิกมั่วสุมเมื่อเจ้าพนักงานสั่งให้เลิก มาตรา 217 วางเพลิงเผาทรัพย์ มาตรา 218 วางเพลิงเผาทรัพย์ในเหตุฉกรรจ์ มาตรา 219 ตระเตรียมวางเพลิง มาตรา 220 กระทำให้เกิดเพลิงไหม้จนน่าจะเป็นอันตราย มาตรา 224 วางเพลิงเผาทรัพย์ เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หรือรับอันตรายสาหัส มาตรา 225 ทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยประมาท มาตรา 236 ปลอมปนอาหาร มาตรา 237 เอาของที่มีพิษเจือลงในอาหารหรือน้ำ มาตรา 240 ปลอมเงินตรา มาตรา 241 แปลงเงินตรา มาตรา 244 มีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม มาตรา 245 ได้มาโดยไม่รู้ว่าเป็นของปลอมหรือของแปลง แต่ต่อมารู้แล้วนำออกใช้ มาตรา 247 ปลอมหรือแปลงเงินตราต่างประเทศ มาตรา 249 เลียนเงินตราหรือพันธบัตร มาตรา 264 ปลอมเอกสาร มาตรา 265 ปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการ มาตรา 266 ปลอมเอกสารสำคัญ มาตรา 267 แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ มาตรา 268 ใช้หรืออ้างเอกสารปลอม มาตรา 269/1 ปลอมบัตรอิเล็กทรอนิกส์ มาตรา 269/4 ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม มาตรา 269/7 เหตุฉกรรจ์ของมาตรา 269/1 ถึงมาตรา 269/6 มาตรา 276 ข่มขืนกระทำชำเรา มาตรา 277 กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี มาตรา 277 ทวิ ผลฉกรรจ์ของมาตรา 276 และมาตรา 277 มาตรา 277 ตรี ผลฉกรรจ์ของมาตรา 276 วรรค 3 หรือมาตรา 277 วรรค 4 มาตรา 278 กระทำอนาจาร มาตรา 279 กระทำอนาจารเด็ก มาตรา 280 ผลฉกรรจ์ของมาตรา 278 และมาตรา 279 มาตรา 281 กรณีมาตรา 276 วรรคแรก และมาตรา 278 ที่เป็นความผิดอันยอมความได้ มาตรา 282 พาไปเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น มาตรา 283 พาไปเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น โดยใช้อุบาย ขู่เข็ญ ใช้กำลังประทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำ ใช้วิธีข่มขืนใจ มาตรา 283 ทวิ ไปเพื่อการอนาจาร บุคคลอายุเกิน 15 ปี ไม่เกิน 18 ปี มาตรา 284 พาไปเพื่อการอนาจาร โดยใช้อุบาย ขู่เข็ญ ใช้กำลังประทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำ ใช้วิธีข่มขืนใจ มาตรา 285 เหตุฉกรรจ์ในความผิดเกี่ยวกับเพศ มาตรา 285/1 กรณีที่ห้ามอ้างความไม่รู้อายุของเด็ก